เบิ่ง โอ้เต็มเลยตัวนี้ ไข่เป้ง สบายดี ตอนนี้อยู่แคมป์น้ำหินบูน มาเบิ่งน้องสาวแย่ไข่มดแดง อยู่เทิงนี่ เป็นได้
ซ่าอลิสไข่ซ่าเนี่ยส่ง มันก็จริง
เบิ่งมาเบิ่งดูโซงดูบัดนี้เป็นอะไร ได้อยู่บ่
หลายเติบ
นี่
ขอก้อยแล้วมึงฮะ
อืม
แล้วได้แนวแรก เดี๋ยวไปประกาศเขามองที่ของมันนี่แหละ
อ่าเจอแล้วหางหนึ่ง
สองอยู่นั่นสอง
เป็นวิธีบ้านๆหาอยู่หากิน หางมดแดง มาลองเบิ่ง
ห่างๆมาจ้ะ โอ้เป็นเลยนี่ โอ้ลงละใคร โอ้ไข่เป็ดป้อคูลงหมดเลย
อืม
มีแต่น้อยหรอ หมดไฟ
มาเอาลงมาเบิ่งดูบัดนี้ โอ้ยมันมืดแน่น้อยหนึ่งเด้อ
ได้เล่นได้ ไข่
นี่ได้อยู่เด้ซะ แง่มากี้นี่ นี่เห็นอีกแล้ว หางหนึ่งสองหาง หางที่สามหางที่สี่หางน้อยๆนะ มา <laughs> น้องสาวเนาะเป็นผู้แย่ตัวนี้ก็ได้ เบิ้ง
เดี๋ยวไปดู
เอาไม้โต๊ะลงบ่
ไปโต๊ะเลย เออเอาไปเสียบไปนี่ นั่นแหละไม่ใช่เห็น เทียบเขาแล้ว
ฮะได้ละ มีไข่อยู่บ่วะ มาห่างน้อยๆนี่ก็เอา เอ๊ะมีอยู่
เดี๋ยวใส่เสียง
นี่นี่นี่ห่างนี้อีกเนาะ
ทางน้อยก็ใครหลาย จะได้กินอยู่ในของมัน
ไป ได้แล้วบัดนี้ โอ้ยเอ้ย โอ้แย่มาเมื่อกี้นี่เนาะ วิธีเอามดเอามดออก โดยวิธีการโหยแป้ง นี่ โหยแป้งแล้วแม่มันสิออก อ่ะเห็นอีกแล้วหางหนึ่งเนาะ เบิ่ง โอ้เต็มเลยตัวนี้ ไข่เป้ง
โอ้ยไม่ใช่
นี่อยู่ลุ่มนี่ก็มีสองสามหางน้อยๆนะ
เดี๋ยวเนาะเรา หักมาโต๊ะ
นี่ เอาเราจะหักเสียเอา โอ้ยเจ็บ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 